ทักทายพี่น้องปองปายเด้อ มื้อนี้สาวครูได้แนวแซ่บพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากว่า เพิ่นมาขายโลหนึ่งสี่สิบพันกีบอันนี้สองโลสองโลปลายสาวครูก็เลยซื้อมื้อแลงสิก้อยปลากินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อไผสิกินนำสาวครูเด้อ ตอนนี้เราก็ทำการคั่วก่อน โลหนึ่งสี่หมื่นหรือว่าสี่พันก็สิประมาณ แปดสิบบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะเราก็ซอเกล็ด อืมใหญ่แฮงเอพี่น้อง หืม นอกจากปลาใหญ่แล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวครูยังได้ปลาน้อยเอ้ยร้านสามาปลาสอดอันนี้ ปลาตัวน้อยๆก็มีเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่ สุดยอดเลยว่ะ
มีไข่น้ำได้นี่
อืมสาวครูก็สิมาคั่วคือกัน สาวครูก็ได้มือดีพี่น้องมาคั่วซอยมื้อนี้ นี่ เดี๋ยวคั่วซอยกันมันจังแล้วไว้ คั่วน้อยปลาน้อยปลาใหญ่ไปบัดนี้ฮะ <laughs> สุดท้ายพี่น้องก็แล้วแล้ว มาคั่วเนาะ อันนี้ซีดอันนี้เป็นโอ้ยหัวเฮาก็แล้วนะพี่น้องเนาะปลาเฮาเข้าไปกิน สุดท้ายพี่น้องสาวครูได้สามเมนูอันนี้แม่นขัวขี้ขัวขี้ปลาเด้อพี่น้องเอ้ยมันได้ส่ำนี้ แล้วก็ต้มหัวปลา ต้มหัวปลาแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดลาบฮดพี่น้องก้อยฮดนั่นแหละเนาะ อันนี้น้ำปลาแดกหมากพริก แป้งนัวแล้วก็ข้าวคั่วเด้อพี่น้องที่สาวครูใส่มะนาวมะนาวสดๆนี่ แล้วก็เฮาก็มีผักหอมใส่นี่พี่น้อง อันนี้แม่นเฮาลวกเอาเนาะอันนี้เนาะอันนี้เฮาลวกจากกัน ลวกแล้วเฮาเฮ็ดสุกเฮาบ่ได้เฮ็ดดิบ อันนี้ผักหอมพี่น้อง หอมป้อมหอมบัวใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย ใส่หลายๆมันจั่งแซ่บ อืม ที่เราเตรียมไว้ โอ้ยแล้วก็ น้ำราดเลยเด้อพี่น้องนี่น้ำที่สาวครูเฮ็ดไว้น่ะ อ้าโธ่ อืม มาพี่น้อง แล้วก็คนบัดนี้บ่มีหยังหลาย อืม เหตุผลที่ว่า เฮาอันนี้ฮะเฮาบ่อยากให้มันมุนปานใดเด้พี่น้อง อื้อหือ ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนี่ย ตามความหมายเด้อพี่น้องเด้อปกติเป็นซอยพริกใส่แต่ว่าเพื่อนสาวครูมีผู้เฒ่ากับเด็กน้อย ทำนั้นร้านก็เลยบ่ได้อัน สิบ่เฮ็ดเผ็ดปานใดเบิ่งซิมเบิ่ง อืมแซ่บอยู่ พอดี ลองใส่หยังเพิ่ม
นี่บ่เออกิโล
ถ่ายชุดพี่น้องเติมผักหอมลาบตักเลยบัดนี้ ตักเลยพี่น้องโอ้ยหัวปลาบักไง ปลาจ้ะ เอาแบบจุกๆเลยเนาะพี่น้องอะ แล้วเฮาก็สิมาตักอัน ก้อย ลาบโพดเฮา บางคนก็เอิ้นก้อยบางคนก็เอิ้นลาบแล้วแต่อุ้ย แต่ว่าซาปกติเพิ่นเอิ้นอันลาบโพดอะ เลยพี่น้อง บายมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ อืม
เด้อมากินข้าว
มาเด้อพี่น้องปองปายมากินข้าวนำกัน กับสาวครูบัดนี้มาหยิบข้าวใหญ่ๆ อีนางยับยับไปอีกเจ้าจะอันอันนั้นเจ้าจะเออ ยับเอาไปวางน้ำ นี่ ติบข้าวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ติบข้าวปลาตัวอุดมสมบูรณ์สามติบ
สี่ติ๊บ
ฮะสี่ติบ
สี่
แต่ติบเนี่ยแมงวันกับกระพวนเนาะวัน
เอานางเบิ่งคักเตอะ
อืมนะ
ฮะ ใหญ่บวงเอามา
เออเอาบวงมาหน่อยโอ้ย ผักน่ะบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ผักทุกอย่างอยู่สวนเราเองกับสวนน่ะ
พักแบบบุฟเฟ่ต์เลยบุฟเฟ่ต์พัก
อืม อืมอืมอืม
เอ้ยลูกหมีไม่ใช่ช้างดีไม่ใช่เบิ่งอะไรหาดีดี
อืมบวง อืม
มันหลุยมีเนี่ยอะไรผู้เล่น
โอ้ยน้ำอายเลย
เบิ่งไปสิกินซิมเบิ่งอืม ไม่บ้างบวงก่อน
เอาค่าเขาดิลูก
อืมดื่มพริกเจอไหมลูกพริก
นอนหน้ากระตื่นเหรอ
มาได้พี่น้อง
นอนบ่
โอ้ย
กินข้าว
พี่เอามาเป็น
อืม
เป็นก็แหละ
อืม
นั่น
เอาลูกนี่ เบิ่ง
นั่นมันตกน้ำ
ผักสมิบโอ้ย ผักสมิบเออลืมลืมผักหอมปอมมา บ่กินบ่เด้อ
นี่ของของ
เออเอามาใส่ได้ไหมเอามาเอามาเอามาจะกินผักหอมปอมจักตัว
อันนั้นเอียน
อืม อืม
จะกินอันนั้นพัดเอียน
จะมิบอืม อืม
มันพักเย็นเพื่อนมันนี่เหรอ
ตอนใหญ่ๆ อืม อืม คนสองบาท อืม
มามามากินข้าว ไปแล้วว่ะ
ไม่ได้
เออ
นี่ว่า พาคนไปแยกรสชาติ
ใบใบยังก่อแบบตุ่มอินเดียเนาะอันนี้เนาะนี่ คล้ายๆคือหยังวะ หากบ่เคยเห็นหมากมันเห็นแต่ดอกมัน
เป็นเดเตอร์
เห็นบ่น้ำล้างมือหันนี่ข้าน้อยฮะ
มันเป็นยังไงมันคือบ่เป็น
แบตเบิร์ดลูกแบตเบิร์ดเอาไว้ไว้
แม่มันให้
แบตเมียเสื่อมนะ
ลูก
อืม อืม อืม
เอาบ่
ว่ามึงแบตเบิร์ดบ่
เข้าบ่หำเข้านี่เข้านี่
ค่อยๆน่ะเห็นบอกจับเด็กนี่เราอยู่
มานั่งพี่คุณมาสเตอร์
อืม
เราอยากกินอยากกินอันนี้ค่ะ
อืม อืมอืม บัวนั่งกันแล้วตังค่ะอืม
นั่นเนาะ
อืมอืม ลงไปเลย
พ่อน้องขอ เสียงนะ
อืมจะบอกแน่นอนลูก
ลูกกินข้าวจ้า
ผมไม่รู้
อืมบอกบอกว่า
อืม
จะว่าจะว่าฉันจะว่าจะฉี่นุ่งยาวนุ่งยาวเขาตีจับอีกแล้ว
อืม อืม
เวตี้ หรอ พี่
เลยดี
ถึงเขาก็ยังไง เอฟ ซี อยากเห็นคนกินข้าว
ก็ตื่น
บอก เอฟซีนะเออ
พ่อก็ตื่น
เอฟซี นะ
เอล
จะนอนมาตื่น
ที่กินข้าวกับหยัง
อืมทำ เอฟซีดู
มาได้กินข้าว
ขาวอยู่วะ
มากินข้าวน้ำ
อืมอืมอืม
อีก
หลังว่ามือค่ะ
กินนะคะ
ขาวไปแห้ง
ฮะ
ล้างมาแต่สวนมาเลย สะอาดอยู่บ่โฮดอยู่บ่คะ
ก็พูดอะบ้า
เออบอลิน
อืมลืมจำขี่มันให้พี่น้องมึงก่อน
มามาไหนลูก
เป็นได้สิอายบ่
ขี่มัน อืม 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 อืม
แค่นี้ดอก
มันปอ
เห็นไหม
ตั้งแต่สิบสี่มาถ้าแต่แกเนาะอืม อืม สิบสี่มื้อนั้นก็ยัง ความงามพี่น้องเอ้ย
สับปะรด
อืม
ก็ มีกอง
อืม
อีก สองอัน
เอาเอเราไปพัด ไม่ช่วยหรอก
จัง
ฮะ
มันเพื่อนมันนิ่งเหรอ
เอาหยัง
อืมน่ะเพื่อนมันนิ่งคุณเลย
อืม
ไปบ่ฮู้
ที่สองถึงจะติดตาม เอฟ ซี
อืม ลืมให้พี่น้องเบิ่ง ผักกระโดนหลายหลาย ยำนี่ค่ะ กระโดนน้ำ
อืมเสียง
บ่งจะเอาบ่จะเอาบ่งตายบ่ ยังไม่กันละ
งาม งาม
อืม
งาม
ไม่ได้ไม่สด
เฮ็ ด พ่อแม่อย่างอย่าง
บ่บ่บ่นี่นะไม่สด
อืม
รวมมาให้หมอนี่
อืม
สดตัวนี้บ่ลูกมันจะบ่เป็น
นอน
ฮ้อน
เอาเองย้ายอาแช่
สำหรับคลิปนี้
หนามันแช่
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับผู้ติดตามให้กำลังใจอ่ะบ๊ายบายลา